เริ่มเกมทั้งสองทีมทั้งสองสนามนะครับ ทักทายก่อนเลยครับนี่มัด โคราชบ้านเองรับสบายนะครับ มาแล้วครับ เพราะกันบอลระบบบอล เซตนี่ ดูแล้ว ไม่เสียเปรียบกันเท่าไหร่ครับ ไม่ผลีผามทั้งคู่นะครับถึงแม้จะเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่นะครับก็ต้องการเป็นที่หนึ่งในสายนะครับ ส่วนสนามที่สองนี่ ดี เอ็กซ์ Academy กับ ซี พี เอส เนี่ยต้องการชัยชนะนะครับชัยชนะเข้ารอบเลยนะครับสนามที่สนามที่สองนะครับ เสมอก็ต้องจุดโทษนะครับใครชนะเข้ารอบเหมือนกันนะครับ ดูแล้วสูสีทั้งสองสนามครับคู่นี้ไม่รู้จะพากสนามไหนดี บอลของ นครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ในกรอบเขตโทษครับจังหวะนี้เขี่ยทิ้งออกไปก่อนครับเดอะวินเนอร์ ครับแดดลมลมตกนะครับ
ครับสีส้มนะครับเป็น
เปิดเข้ามาลูกนี้ แหมเช็ดคานบนครับ
นครราชสีมามาสด้าเอฟซีนะครับ ส่วนสีม่วงเป็นเดอะวินเนอร์นะครับ
ก็ยังเหลือการแข่งขันอีกประมาณสามคู่นะครับไม่นับคู่นี้นะ ในรอบแรกเอ้ย โอ้โหได้ไปโล่งๆแต่ว่าผู้รักษาประตูปฏิกิริยาก็ยังดีครับ ล้มตัว ปัดบอลออกไปได้นะครับเป็นลูกเตะมุมของนครราชสีมาโคราชบ้านเอง นะครับ รับพรจากย่าโมมาแล้วนะฮะ เดินทางมาเมื่อน่าจะเมื่อวานหรือเปล่าหรือมาตอนเช้าเนี่ยผมไม่ทราบได้นะครับ ยังไงครับจังหวะนี้เขี่ยทิ้งออกมาก่อนครับเดอะวินเนอร์ทิ้งหมายเลขเจ็ดไว้คนเดียวยกบอลแย่งกันมงมารูปร่างนี่แกจะได้เปรียบหน่อยนะครับสำหรับนครราชสีมานะฮะ ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ ตบเข้าในจังหวะนี้ เซตกันไปเซตกันมายกไปทางด้านขวาได้หรือเปล่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดยังเก็บบอลได้อยู่โดนเข้ามาเพชรนะครับ เบียดแย่งกันอยู่จังหวะนี้อ้าว เดอะวินเนอร์ตัดบอลไม่ได้แล้วแหวกผาแหวกไปเองครับหลุดมาสองมาแล้วครับตอนนี้เดอะวินแหมจับบอลลั่นไปนิดเดียว หมายเลขเจ็ดนะครับน้องบุ๊กนะฮะ
กำลังรอการเชื่อมต่อ
ครับผมรออยู่ครับ มาใหม่ครับนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี นะครับโคราชบ้านเอง เปิดตามช่องไปลูกนี้ลื่นไปนิดนึงครับ สะดุดยอดหญ้าล้มลงไปนะครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรตรงนี้ ถึงมือผู้รักษาประตูของเดอะวินเนอร์ สาดยาวขึ้นมาบอลลอยโด่งแหมแกลูกลูกโด่งเนี่ยกินแกยากครับโคราชมาแล้วยังไงเข้าขวายิงลูกนี้แล้วก็ บอลยังได้บอลอยู่ของลึกยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับนิดเดียว การเตะจากเขตประตูครับของ เดอะวินเนอร์ กรุงเทพมหานคร ไปนะครับ โทรศัพท์ของใครร่วงใช่ไหมฮะอ้าว งงครับ <laughs> เจอตัวพอดีนะ เด็กก็งงอะพี่ของผมเป็นใหม่ <laughs> มองหน้าด้วยตาขวางด้วย <laughs> ขอโทษขอโทษน้องเขายังครับ <laughs> เราเล่นกันนะครับแม่ ดูในสนามกันนะครับเกมของ นครราชสีมานะกับเดอะวินเนอร์ สีส้มสดใสสวยงามเดอะวินเนอร์ก็ มาแล้วครับเดอะวินเนอร์แข็งแรงครับคนนี้มาแล้วเปิดตามช่องลูกนี้หลุดมาแล้วด้านขวาเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหตามบอลไว้ได้ครับผู้รักษาประตูไม่ใช่ครับกองหลังนะฮะ เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวพักช่วงพักเวลา พักครึ่งนะครับผู้จัดการทีมหรือว่าผู้ฝึกสอนของทางด้านนครราชสีมามาได้ฟรีครับพบที่กองอำนวยการเนี่ยนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับแกใจคอจะเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูเลยทีเดียวแต่ผู้รักษาประตูของเดวิน่ายังเก๋าอยู่นะฮะบล็อกไว้ได้เอ้าลั่นไปหน่อยครับจังหวะนี้จะแหวก ไม่ได้ใช้มือครับใช้มือครับแบบผลักนิดนึง เดี๋ยวหมดพักช่วงพักครึ่งเวลานะครับผู้ผู้จัดการทีมหรือท่านอาจารย์นะครับผู้ควบคุมทีมของนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี นะครับเชิญเชิญที่กองอำนวยการสักครู่นะครับ ช่วงพักครึ่งนะครับผม อ่ะ เราตลอด ได้ยิงตรงนี้ไม่ตรงกรอบไปครับ เกมโดยรวมก็ ยังเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับผม ทั้งสองทีมนะฮะ เราขึ้นกราฟิกให้แล้วนะครับไปเปิดดูได้นะครับ เปิดยาวขึ้นมา โคราชตัดบอลได้ เอาสนามโน้นมีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมาปรากฏว่าทางด้าน ดี พี เอส นะครับออกนำไอ้ ซี พี เอส นะครับออกนำทางด้าน ดี เอส Academy ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ scoreboard ช่วยอัปเดตด้วยนะครับฝั่งโน้นนะฮะ scoreboard ช่วยเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สนามที่สองนะครับ เอาละครับ ดี เอ็กซ์ ต้องแก้เกมซะแล้วครับท่านอาจารย์สราวุธตรีพันธ์นะครับ บอลจังหวะของฟรีคิกของนครราชสีมาครับ ปั่นโค้งไปลูกนี้ข้ามคานออกไป สนามที่สองนะครับช่วยอัปเดตสกอร์ให้ด้วยนะครับ scoreboard ช่วยขึ้นด้วยนะครับ อ่าโอเคครับน้องเบสเดินแล้วนะฮะโอเคหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้าน ซี พี เอส นะครับออกนำไปแล้ว บอลของ นครราชสีมา ดี เอ็กซ์ นะครับฝั่งนู้นออกยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์ณรงค์ชัยว่าไงครับ จะแก้เกมยังไงครับฝั่งนู้นนะครับท่านอาจารย์ณรงค์ชัยวิชิรบาลนะครับ โอ้ ลูกนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์นะครับฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยของเสื้อนเดอะวินเนอร์ นะครับ หมายถ้าออกนำไปก่อนเนี่ยมันเลยนะฮะผมลุ้นอยู่นะครับผม โดยหมายเลขเจ็ดนะครับน้อง จากด้านหลังน้องบุ๊กนะครับ ซิเดบุ๊กอะ แต่ว่าน้องสมุทรนะฮะตอนนี้ ฟรีคิกของน้องสมุทรยิงลูกนี้เรียบโอ้โห ชนขางมงไปที่หนึ่งสามตัวขวาบอลไว้ได้แล้วเปิดบอลมาทางด้านขวาเอาโดนเข้ามาเพชรไวยังโตรอดได้ไหมโดนแยกไปแล้วอย่างนี้แหวกออกไปทางด้านซ้ายแล้วก็เปิดเข้ามาติดบอลนิดนึงเป็นลูกเตะมุมของเดอะวินเนอร์โอ้โหดูจากภาพช้านะครับมันปึ๊บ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 ชนคานนิดเดียวแหมเกือบได้บอลได้ประตูครับ ทางด้านเดอะวินเนอร์เอา ยังชิงกันอยู่กลางสนามครับเดอะวินเนอร์เจ้าสะดุดล้มลงไปนครราชสีมามาได้เอฟซีมาทางด้านซ้ายที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า ยิงเลยหรือเปล่าผู้สาประตูเซฟได้แล้วก็บอลลอยโดนมงไปทีนึงแล้วผู้สาประตูเซฟแล้วก็เคลียร์ที่ลงไปกันยังไม่ได้ทางด้านแล้วก็ยิงลูกนี้ติดบล็อกเองแล้วก็ยังไงครับยังไงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยังไม่ยิงแล้วเคลียร์ที่ออกมาได้ โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ ตุนเข้าไปชิปลูกนี้หายไปข้างสนาม โอ้โหครับลูกนี้มีโอกาสนะครับโคราชนะครับเกือบได้ประตูนะครับ แสบคอนะครับตอนนี้หายใจไม่ทันนะ ขอออกซิเจนนะครับ เอาละครับมาชมเกมกันต่อครับ ตื่นเต้นเร้าใจนะเมื่อสักครู่นี้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เกือบได้ประตูของนครราชสีมามาได้สี่ครับ ทุ่มมาตรงกลางครับเดอะวินเนอร์ที่หมายเลขสิบเอ็ดเคาะบอลกันเอาโดนตัดบอลไปแล้วมาแล้วครับนครราชสีมามาทางด้านขวาหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วไปแล้วนี่ไม่ผ่านลูกประตูยิงซ้ำไปทีนึงก็เคลียร์ทิ้งไปได้แล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหครับ ครับตรงนี้ต้องใช้กินกินข้าวไข่เจียวของเขาไปสองสองกล่องนะครับต้องใช้งานเยอะหน่อยครับผม เอ้ายังไงยิงอีกทีเฮ้ยไม่ได้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูยังคว้าบอลไว้ได้ครับ
ยังไม่ได้ประตูครับ ครับ
ยังไม่เสียประตูครับเดอะวินเนอร์แล้วสาดยาวขึ้นมา โดนจุ๊บมาฉกได้ไหมเคลียร์เอาไม่เคลียร์เว้ยเฮ้ย พลาดหมดหมดคนเตะ โอ้โหครับสวัสดแคสนะครับ โคราชาเรามารวมเป็นหนึ่งนะครับมาแล้วครับตอนนี้ ยังได้อยู่เดอะวินเนอร์เริ่มทำเกมได้ดีขึ้นหลุดมาทางด้านขวาแล้วตรงกลางสนามหมายเลขสิบเอ็ดต่อมาทางด้านซ้ายแล้วก็ล็อกแล้วก็จังหวะลงไปกักกันเองไปกักกันเองก็เป็นบอลของเดอะวินเนอร์ยื้อเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ยังไงครับเอาแยกกันหมดสามคนหาบอลไม่เจอเป็นบอลของ เดอะวินเนอร์นะครับเอาละครับทำเกมเข้ามาบ้างครับเดอะวินเนอร์ตอนนี้เริ่มชักไม่กลัวแล้ว นะฮะ เอายังไงครับตรงนี้โดน จังหวะสุดท้าย ยังเป็นบอลของเดอะวินเนอร์ สนามที่สองนี่ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับเข้มข้นเร้าใจครับทั้งสองสนาม ต้องการเป็นที่หนึ่งในสายทางโน้นก็ต้องการที่จะต่อลมหายใจเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ยังไงครับโอ้โหฟาวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวช่วงพักครึ่งนะครับสตาฟโค้ชหรือว่าท่านอาจารย์นะครับของนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี นะครับ พบที่ฝ่ายจัดสักครู่นะครับช่วงพักครึ่งนะครับ ส่งตัวแทนมาก็ได้นะฮะ ตั้งเตะจะเก็บประตูครับของเดอะวินเนอร์ วางยาวขึ้นมา เอาบอลลงได้สวยงามลั่นไปนิดนึงแต่ยังครองบอลได้อยู่ ปั๊มบอลกันจังหวะนี้เป็นบอลของเดอะวินเนอร์มาที่ทางด้านหมายเลขสิบเอ็ดโดนเข้ามาเพชรล็อกมาเอาตัวใหญ่บังไว้ก่อนไปถึงด้านขวาครับโน่นที่สองทีมาที่หมายเลขสิบเอ็ดจังหวะนี้เปิดเข้ามาไม่ผ่านครับ เอาบอลออกข้างไปแล้วนะครับจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของทางด้านโคราชบ้านเองนะครับสวัสดิ์แคท ทุ่มมา ข้างหน้าจังหวะนี้มีโอกาสมีโอกาสครับแม่
โอ้โห
เกี่ยวบอลไม่ติดครับนิดเดียว ลูกนี้มีโอกาสปั่นโค้งผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้โอ้โหครับมาผู้รักษาประตูยังปฏิกิริยาแกดีเหลือเกินครับ อืมชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ซะแล้ว ฮะ ไม่ดี ภูนะภู ภูริศนะฮะ จำชื่อน้องเขาไปเลยนะครับอาจจะไปอยู่ที่ไหนดี สโมสรไหนครับที่น้องเขาชอบนะฮะ เอ้าโคราชมาอีกแล้วโคราชไม่ผ่าน โคราช จังหวะสุดท้าย ไปโดนนครราชสีมาออกไปนะครับ ลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับของ เดอะวินเนอร์เอาให้ใครเตะครับเอาเล่นสั้นๆครับ
จำกันนะ
เอาชิอาลูกนี้แหมบอลลั่นครับโอ้โหครับเสียโอกาส แม่ นิดเดียว นะครับ บอลทุ่มของโคราชาทุ่มมาตรงกลางมงทิ้งออกมาได้เข้าขวาลูกนี้แล้วก็แหมปั๊มบอลกันหน้ากรอบเขตโทษเขี่ยทิ้งออกมาก่อนเอาโดนกระบาลพวกเดียวกันเองจังหวะนี้มีโอกาสมีโอกาสแต่ว่าบอลมันลั่นยังคุกคิกกันอยู่มายิงลูกนี้ข้ามผ่านออกไป โอ้โหครับ เดอะวินเนอร์นี่ แกวิ่งทุกคนเลยนะครับแหมช่วยกันบล็อกช่วยกัน บังไม่ให้ยิงได้ถนัดนะครับเดอะวินเนอร์ โคราชบ้านเองจะว่ายังไงครับตอนนี้ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทีมที่เข้าที่แน่ๆคือสามชนไม่เข้าแน่นอน เอาไม่ได้เล่นหรอเล่นเองครับเล่นเองยิงเล่นเองตบเองยิงยิงแล้วเองตบเอง ครับผม นอนกันถอดเสื้อนอนกันสบายไปแล้วนะฮะอิ่มโดนไปเยอะ จังหวะนี้มาดูในสนามก่อนนะครับคู่นี้เข้มข้นเร้าใจนะครับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี นะครับบอลดีบอลระบบนะครับโคราชาบ้านเอง มาตรงด้านตรงกลางนี่ตัวนี้ตัวคล่องนะครับแต่ว่าโดนบังไปแล้วไปแล้วครับแต่ยังได้อยู่ล็อกไม่ให้รองเท้าสีชมพูด้วยซื้อไหนไม่รู้มาแล้วครับเดอะวินเนอร์ตัวกลับเปิดตามช่องตรงนี้หลุดเข้ามาแล้วก็โอ้โห จังหวะสุดท้ายผู้รักษาประตูคว้าบอลไว้ได้ อ้าวยังไงครับ โอ้คู่นี้นะต้องไปไขว้ไปเจอกับ กุ้งเผาบุพเพสันนิวาสนะครับใครเป็นที่สองไปเนี่ย ฟาวครับไปใช้ท่อนแขนนะครับเล่นไวทันทีนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ต่อเข้ามาลูกนี้เคลียร์ทิ้งเอาไว้ก่อน เสมอที่จุดโทษทันทีเลยนะครับ สนามนู้น สองศูนย์ แล้วนะครับทางด้าน ซี พี เอส นะครับนำ ดี เอ็กซ์ ไปสองประตูต่อศูนย์แล้ว บอลทุ่ม ของเดอะวินเนอร์ ที่ น้องสองทีนะฮะทีที ทุ่มมาตรงกลางครับเอาบอลโมงไปมาด้าตัดบอลได้นครราชสีมา มาทางด้านขวา ยิงลูกนี้ก็ช่วยกันบล็อกไว้ดีครับโอ้โหครับ จังหวะสุดท้ายนี่ยังจบไม่ลงครับโคราชนะฮะ ข้างหลังเอาอีก เอามาแล้วครับเดอะวินเนอร์ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ